สวัสดีครับกลับพบกับเซียนหมูปิ้งปิ้งปิ้งกันอีกแล้วนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีเกม จะมา review นะฮะ มีชื่อเกมว่า Ace Fishing นั่นเองนะฮะเป็นเกมเกี่ยวกับตกปลานั่นเองนะฮะ อ่าเป็นเกมตกปลานั่นเองสำหรับ ใครที่ชอบนะครับการรักการตกปลานะผมแนะนำเกมนี้ครับสมจริงมาก ผมเล่นให้ดูก่อนเลยดีกว่านะ โอ้ย อันนี้เป็น ถังปลานี่หว่าที่เราเลี้ยงไว้ ครับ ไม่มีอะไรครับนั่งเรือไปเลยครับ let's go นะฮะ ผมตอนนี้เวลสิบสี่แล้ว คือแต่ละด่านแต่ละเกาะเนี่ยก็จะมี quest ให้เราทำนะว่าเราต้องตกปลาตัวนี้ให้ได้ ก็จะสุ่มไปว่าจะได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างเวลหนึ่งก็ง่ายๆเดี๋ยวผม ตก เวลหนึ่งให้ดูก่อนเอาเริ่มจากง่ายๆก่อนนะ นะก็ไม่มีอะไรยากนี่ก็คืออุปกรณ์นะครับเดี๋ยวผมแนะนำอุปกรณ์ก่อนเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้อยู่นี่ก็เป็น เบ็ดอันนี้บวกหกนะฮะ ใช่ ผมไม่รู้ศัพท์ภาษาของคน ของคนตกปลา ว่าไอ้ส่วนนี้มันเรียกว่าอะไรอ่ะผมมีเบ็ด แล้วก็อันเนี้ยเอ็นมั้งใช่ปะไม่รู้ดิเออเรียกว่าอะไรไม่รู้ไอ้ตัวหมุนๆน่ะ แล้วก็เหยื่อเนี่ย เหยื่อเนี่ยมันมีประโยชน์ตรงที่ โอกาสได้บอสหรือได้ปลาตัวใหญ่อ่ะมันจะมีมากขึ้น คือปลาที่แบบราคาแพงอะไรเงี้ยนะ ส่วนนี้น่าจะเป็นเอ็นหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ เออ นี่ก็คืออุปกรณ์ที่ผมเลือกใช้นะ นี่ผมตกให้ดู นี่โยน เนี่ย perfect เนี่ยโอกาสได้ปลาตัวใหญ่มี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวเยอะให้ดู เดี๋ยวมันจะสอนนะครับว่าวิธีการใช้ท่าไม่ตายหรืออะไรเงี้ย นี่ได้ปลา แล้วก็มี บอกชื่อของปลานะครับแล้วก็ดาวก็คือได้ดาวเดียวก็คือปลานี้ยังไม่เก่งไอ้ปลาไม่ดีอ่ะ ปลาแบบราคาถูกอะไรเงี้ยฮะ ได้ เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ พี สามสิบเอ็ด เอ็กซ์ พี แล้วก็ได้เงินยี่สิบเก้าบาทเองถ้าขายตอนนี้นะแต่ถ้าเอาไปเลี้ยงในตู้อ่ะ ก็จะได้เงินเต็มที่สี่สิบเก้าบาทซึ่งผมว่าราคาตัวเนี้ยขายทิ้งเลยไม่ต้องไป ไม่ต้องไปเก็บไว้เลี้ยง เอาใหม่ โอ้ ภาพสวยไหม สมจริงด้วยอ่ะ นี่กดนี้กดนี้ อย่าให้ตึงจนเกินไปนะ ถ้าตึงเกินไปอ่ะ เอ็นขาดเลย แล้วเราก็จะเสียปลาตัวนี้นะ อุ้ย อ้าว ตกได้กุญแจ กุญแจนี่คือเอาไปเปิดหีบนะฮะ เปิดหีบลุ้นของนะฮะ โอ้โห โอเคเลย เอาใหม่ อันนี้เวลหนึ่งอ่ะ มันก็ง่ายอยู่อ่ะ เกาะเวลหนึ่งอ่ะ แต่เวล เกาะเวลสามนี่คือ เนี่ยอย่างเงี้ยเอ็นขาด คือ ไฮเกินอ่ะ คือเราต้องแบบมีการ เย่อแล้วก็ผ่อน เย่อผ่อน เย่อผ่อนอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ย เหมือน เหมือนตกจริงๆอ่ะ ซึ่งผมก็ไม่เคยตกปลาจริงๆหรอกนะ แต่ผม ผมเล่นเกมเนี้ยพอทำให้ผมแบบพอจะนึก ภาพออกว่า เออ มันต้องทำแบบนี้แบบนี้ใช่ไหม อะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวผมไปเล่นเกาะกับไอ้นี่ให้ดูเลยดีกว่า ที่ยากๆอ่ะ ที่ผมเล่นถึงเนี่ย ซึ่งมันเล่นยาก เล่นยากมาก อืม ตก ผมก็ต้องเอาให้มันได้อย่างเงี้ย ปล่อยเยอะๆไป อุ้ย อ้าย อุ้ย เกือบ เนี่ย เวลสูง เวลสูงมันจะยากตรงนี้แหละ นี่ปลาอะไรอ่ะ ขายได้ร้อยเก้าสิบห้าเลย เนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวต้องตกปลาแบบเทพๆอ่ะ ตอนนั้นนะเยอะนานนะเยอะแบบ เยอะจนสายขาดเอ็นขาดไปเลยอ่ะ อย่างนี้ยังได้ปลาไม่ค่อย อุ้ย อุ้ย โอ้ยได้ปลาอะไรอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยปลาโหดแล้วเนี่ยเนี่ย ดูดิมันดึงดึงเบ็ดผมไปไกลแล้วอ่ะ ปลาตัวนี้ไม่แข็งแรงตัวใหญ่แน่เลยอ่ะ เอ้ยดึงไปสามร้อยแล้วอ่ะ ทำไงดี เอ้ยเกือบขาด นี่มาเลยดึงทีเดียว โอ้ยปลาตัวนี้ยังไม่เคยได้ด้วย Beauty Beauty อะไรวะ Butterfly Fish อืม อันนี้ก็เป็นปลาที่ผมยังไม่เคยได้นะครับ คือ เรายิ่ง คือเรายิ่งตกได้แบบ ยิ่งตกได้ ปลาใหม่ๆเมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะมารับของตรงนี้นะครับ เนี่ยสมมติเนี่ย ผมตกได้ปลาเนี่ย หลายๆตัวหลายๆชิ้นนี้ก็จะมี quest ให้รับตรงนี้ครับ แบบไปรับของเงี้ย รับรางวัลอะไรเงี้ย อันนี้มันคือ คือหนังสือเล่มเล่มแรก ด่านแรกนี้เล่มเล่มสาม นี่นี่ผมตกได้อย่างเงี้ย ผมก็รับของนี้ปิ้ง ผมต้องเหลืออีกตั้งหลายตัวที่ต้องตกให้ได้อ่ะ อ่า แล้ว ก็ประมาณนี้ แล้วก็มี quest อะไรอย่างเงี้ย add เพื่อน เชิญเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อจะรับ รับของรับอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับเกมทั่วไป บนโทรศัพท์นะฮะ อันนี้เปิดหีบก่อน เนี่ยก็ประมาณนี้นะ ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็มีการอัปเกรดเบ็ด เดี๋ยวผมอัปเกรดเบ็ดให้ดู เติมตังค์ซื้อของอะไรไปว่ากันไป อัปเกรดเบ็ดแบบนี้ power up เนี่ยฮะ อัพติดหรือเปล่าไม่รู้ ลองดูนะครับ ติดก็เฮียแล้ว อ่า ไม่ติดอ่ะ ไม่เป็นไร ช่างมันนะครับ ลองโหลดมาเล่นกันดูครับ Ace Fishing นะครับ สำหรับ ใครที่ติดตามผมทางเว็บ Appgame.in.th นะครับ ติดตามกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่นะครับ สำหรับเกมหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ